สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อี้แทนคุณฟาดพิธาแพ้เพราะทำตัวเอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวดังรายงานว่า นายแทนคุณจิตอิสระ รักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคระหว่างเพศ พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงการประชุมรัฐสภาที่ถกกันกว่า เจ็ด ชั่วโมง โดยผลโหวตไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้ง และหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เจ็ดต่อสอง รับคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ร้องให้วินิจฉัยคุณสมบัติ สส นั้นเกิดจากเหตุ เพราะนายพิธาขาดธรรมาภิบาลในตัวเอง เป็นคนทุศีล มีมลทิน รู้ทั้งรู้ว่าห้ามถือหุ้นสื่อในทีวี ที่ยังคงสถานะความเป็นหุ้นสื่ออยู่ แต่ก็จะงงใจฝ่าฝืนกฎหมาย หรือเป็นเพราะเชื่อกุนซือด้านกฎหมายคนเดียวกันที่เคยแนะนำนายธนาธรจนเป็นเหตุให้เจริญรอยตามกันใช่หรือไม่ทั้งการสิ้นสมาชิกภาพ ถูกตัดสิทธิและถูกดำเนินคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อันเป็นวิบากกรรมที่นายพิธาทำตัวเองล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับใครคนอื่นเลย หากจะโทษจงโทษตัวเองที่ไม่รอบคอบพอ และตีความกฎหมายตามใจตนเอง ควรหยุดนำมาสร้างวาทกรรมโจมตี ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังกันในหมู่ประชาชน เกลียดชังองค์กรอิสระและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ โดยควรให้สติให้ปัญญาในการเคารพกฎหมาย ไม่ใช่เป็นฝ่ายออกกฎหมายแต่กลับทำลายกฎหมายเสียเอง ขอย้ำประเทศไทยเป็นนิติรัฐ ไม่ใช่ นิติด้อมส้ม มีกฎหมายไม่ใช่กฎหมู่ และประชาชนตาสว่างเยอะแล้วหลังจับโป๊ะ เครือข่ายก้าวไกลและพวกใช้ไดโอ หรือปฏิบัติการทางข้อมูลข่าวสารคุกคามกระบวนการยุติธรรม ศาล กกต.สว และคนเห็นต่างแบบล่าแม่มด ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นวิบากกรรมที่นายพิธาหลอกตัวเองมาตลอดว่าตนไม่ผิด ผมจึงขอเตือนสตินายพิธาว่าควรใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กลับใจสำนึกในความผิดที่ตนก่อไว้ อย่าสร้างกรรมเพิ่มและสำนึกในบุญคุณประเทศชาติบ้านเมืองทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมาย ไม่ได้ฆ่าประเทศ ไม่ได้ฆ่าสถาบันหลักของชาติ หยุดโทษคนอื่น ให้คนเข้าใจผิดเพื่อสร้างความแตกแยกในสังคม และพิจารณาตนเองว่าคุณทำผิดอะไรบ้าง รู้ทั้งรู้ว่าคุณทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามไว้แล้วจะให้มีเลือกตั้งไปทำไม คุณมีการไปรับรองผู้สมัครสสในฐานะหัวหน้าพรรคทำไม ให้ต้องเสียเวลาสภาสองวันทำไม และสุดท้ายโทษคนอื่นทำไม ทั้งหมดนี้หากเกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองคือต้นทุนที่แท้จริงที่นายพิธาและพรรคก้าวไกลต้องจ่าย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ